มาใหม่ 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 วันนี้มาเปิดค่าการมองเห็นค่ะหายไปโจนสวัสดีจ้า วันนี้ก็ มากินขนมปังน้ำกันค่ะทุกคน ขนมปัง ไม่มีอะไรหรอก นึกว่าไอ้จะมีชีสไม่มีค่ะ ชีสอยู่บ้านนู้น มาเด้อค่ะทุกคนค่ะ นานแล้วไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ทักทายใครเลย ก็พยายามนะคะ ตอนนี้ เพราะอะไรรู้ไหม มาเด้อค่ะ มากินไอ้ขนมปังน้ำกัน พี่น้องปองปาย เดี๋ยวค่อยหาไอ้ที่ตั้งโทรศัพท์ค่อยก่อน ไม่พร้อม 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 ขาเครื่องก็บ่มี บ่มีบ่มี มา ผู้ใดอยู่ทางใด ก็บ่ทันมีไผเข้ามาหาสาวพิจิตรง่ายๆดอก เพราะว่าบ่ได้เปิดกัน ไอ้บ่ได้ไลฟ์โดนแล้วทุกคนค่ะ ไม่ได้ไลฟ์นานละ นี่จ้ะ มากินชีสกับขนมปังทุกคน สวัสดีค่ะ มา สวัสดีค่ะอาลีน่ะยะให้แอดูอาลีน่ะยะที่ก็ยะ <laughs> ให้ดูอาลีน่ะยะลีนู You can speak at อ่ะโป้ยสวัสดีนะคะทุกคน นี่ชีสนะคะ ชีส Og så <laughs> hvor hvorfor? Fordi min mand han ikke hjemme. Min mand han er besøg af. Ja, fordi jeg kan ikke svare på hvorfor. <laughs> สวัสดีจ้า ทำไมไม่ขึ้นภาษาไทยอีกแล้วทุกคน มาอีกแล้ว เป็นภาษาไอ้ ภาษาเดนมาร์กให้ให้สาวพิจิตรอ่านอีกแล้ว นึกว่าเป็นคนต่างชาติอีกแล้ว โทรศัพท์ไม่ขึ้นเป็นภาษาไทยเลยค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะ โทรศัพท์ไม่ขึ้นเป็นภาษาไทยเลย อ๋อ why <laughs> why why Oh my, you can make some eating video. I I I'm not so good English, I'm sorry. <laughs> นะมากินชีสนะจ๊ะ มากินชีส Where you from? Where you from? สวัสดีนะคะ มันก็น่าอร่อยอย่างเนี้ยอืมมาค่ะทุกคน กินแบบคีรี่เลยเนาะ สวัสดีค่ะ โอมารีน่าสองพันสวัสดีครับ มากินขนมปังด้วยกันค่ะมา ตอนแรกคิดว่าไอ้ไอ้ขนมปังคิดว่าเนยกระเทียมมันจะอยู่ก็เลยไอ้นั่น สวัสดีทุกสิบห้าล้านดวงใจนะคะ <laughs> ซื้อค่ะ ชีสเยอะแยะเลย นี่ก็ชีส ชีสเต็มเลย นี่ค่ะ อันนี้ชีสจากฮอลแลนด์ ที่ว่าชีส from Holland อันนี้ชีส from Denmark นะคะ ก็อร่อยอยู่ อร่อยไปมากๆอีสาน on the rock ก็กิน ไม่รู้จะกินอะไรค่ะทุกคน มันไม่รู้จะกินอะไร กินอวดกินอ้างอย่างนั้น <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมานะคะทุกคนเดี๋ยวไปเอาน้ำมันมานะ มีน้ำมันมะกอก นึกได้ มีน้ำมันมะกอกเดี๋ยวนะคะ ยังอยู่ไหมคะ ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหม ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำไอ้กินกับขนมปัง ใส่ไอ้นี่เลย ใส่น้ำมันมะกอกเข้าไปด้วยจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นปะทุกคนเห็นไหม นี่จ้ะ แก้ <laughs> แก้ไอ้ นั่นได้เหมือนกันเนาะ ไอ้ ไอ้กระเทียมไม่มีนะจ๊ะ ไอ้ ครีมไม่มี ใส่มันเข้าไป นี่น้ำมันมะกอกนะคะ อันนี้มันน้ำมันมะกอกแท้ๆเลย เอ็กต้า น้ำมันมะกอก แล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ ตัวนี้มันเปรี้ยว นี่ค่ะ ซื้อมาจากไอ้อิตาลี ไปเที่ยวอิตาลีมา ไม่ใช่ ใช่สิ ไปเที่ยวอิตาลีแบบนี่จ้ะ โนโนไปเที่ยว ใช่แล้วไปเที่ยวอิตาลีมา อืม หอมมากเลย เห็นไหม เราก็ใส่มันเข้าไปเด้อ พี่น้องจ๋า แล้วก็จิ้มจิ้ม นี่ค่ะ อย่าใส่เยอะนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่เด้อ มาเด้อจ้ะ ไอ้ไม่รู้จะกินอะไรทุกคนค่ะ สิบสามล้านดวงใจนะคะ วันนี้มาเปิดค่าการมองเห็น ขอ ก็จะจิ้มแบบนี้เลย มาเด้อ ผู้ใดเป็นฝรั่งมากินกับสาวพิจิตร ทูกี้ <laughs> ยาทูกี้ <laughs> like a crispy sandwich. I I I don't know what it I buy for twenty krona. No, this is my husband make, but I cannot make. I can make only Thai food. Mm. Good. Good. Not bad, not bad, not bad. Have a lot of cheese. I have a lot of cheese. But smell bad. มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องปองไปจ้ะ มาค่ะ ใครอยู่น้ำเนาะ สิบเจ็ดคน สิบเจ็ดล้านดวงใจ อู้อู้อู้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวพิจิตร บ่ต้องแชร์ดอกค่ะ เพราะมันมีสาระ มาอยู่เป็นหมู่กันก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ สาวพิจิตรก็บ่จักกินบ่กินหยัง ชีสกะยังเหม็นเลย เดี๋ยวก่อนเด้อ นี่ กินได้นะคะ แต่จับแล้วมันเหม็นมือทุกคนค่ะ จับแล้วมันเหม็นมือ เดี๋ยวสาวพิจิตรไปเอาส้อมก่อน วันนี้คุณสาไม่อยู่นะคะ วันนี้คุณสาไม่อยู่ สาวพิจิตรก็เว้าไทยได้ เว้าลาวได้เด้อ <laughs> สาวพิจิตรเป็นของตัวเองแล้วนะคะ In good appetite Tusind tak god appetit jeg har En god appetit Tusind tak เจริญอาหารขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจริญอาหาร อีเครื่อง โอ้ย สอน อีเครื่องนี้นะคะ มันเป็นภาษาเดนมาร์ก แต่อีเครื่องนี้มันจะเป็นภาษาไทย เจริญอาหารครับ ขอบคุณมากนะคะ ไอ้สาวพิจิตรก็ไปอ่านไอ้เครื่องนั้นเป็นภาษาแดนไปเลยนะคะ เป็นภาษาเดนมาร์กไปเลย ที่จริงอ่ะ เอ่อ โอมา โอมารีน่านี่เขียนเป็นภาษาไทยมานะคะ เจริญอาหารนะครับ แต่เครื่องของสาวพิจิตรมัน มัน สาวพิจิตรไปทำอะไรมันไม่รู้ ภาษาไม่มาเลยค่ะ ภาษาไทยไม่มาเลย ไอ้ฉลาดเกินกว่าโทรศัพท์พี่น้องจ๋ากดหน้ากดหลัง กดตรงนั้นตรงนี้กดไปจนแบบว่าเอาไม่อยู่ละสงสัยจะต้องถึงมือหมอก็คือถึงมือลุงอะค่ะ ดูให้เดี๋ยวเขาก็ด่าให้อีกว่าไปเล่นโทรศัพท์จนไม่รู้ว่า เล่นโทรศัพท์แล้วก็แก้ไม่เป็น แก้ยิ่งแก้ก็ยิ่งไง ไอ้นั่นค่ะ ฟังก์ชันมันเยอะเนาะ ไปกดนู่นกดนี่กดนี่กดนั่นแล้วไปไม่เป็นเลยค่ะ เดี๋ยวมัดก่อนมัดให้มันสนิทก่อนหกล้านดวงใจขอบคุณอุโมนะคะโอโอมาลีน่านะคะ สองพัน ก็ thank you หลายๆที่เขามาให้เป็นหมู่กันเนาะ อืม แล้วก็ โรนิบาโก คนที่ไหนนะคะ ก็อันนี้ มาเด้อกินข้าว <laughs> ยายไพ ข่อยได้ขึ้นแน่เลยได้ยายไพสำบายดีบ่ตกหิมะไปแล้วมั้งยายไพมากินไอชีสน้ำข่อยนี่มา ขอบคุณหลายๆเด้อแวะมาหากันเนี่ย มื้อนั้นก็เห็นแวบๆอยู่ยายไพก็ยังได้ขึ้นได้หาในเด้อนี่ จักสิกินหยังอาหารสิ้นคิดเด้อเนี่ยยายไพ บ่แม่นอาหารที่ว่าสาวพิจิตรสิไปสะออนมันดอกแต่สาวพิจิตรบ่ฮู้จักสิไปกินอิหยัง <laughs> สาวพิจิตรก็จักสิไปกินอิหยัง เบิ่ง กินชีสเบิ่งแล้วก็น้ำหนักก็ขึ้นดีดีได้จ้ะนี่ จัดไป เอิ้นกินข้าวคือบ่เห็นข้าวบ่ไอ้มากินไอ้ขนมปังกับชีส กับชีส บ่มีข้าวให้กินดอกยายไพเอ้ย ไปตลาดว่าสิไอ้ตัวกันตัวนี่เด้อ <laughs> มามามากินขนมปัง <laughs> บ่จักสิกินหยังมัน โดนๆเห็นกันเนาะยายไพเนาะสิบล้านดวงใจ บ่อยู่ท้องดอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินก๋วยเตี๋ยว มีก๋วยเตี๋ยวอยู่ถ้าพ่อใหญ่กลับมาก่อน พ่อใหญ่กำลังกลับ ช่วงนี้ คิดฮอดหมู่กับปานนั้น ดึกมากก็สิมาอยากหาอาหารญี่ปุ่นอีกเด้อ แม่น <laughs> อาหารญี่ปุ่นนั่นแหละ เด็กเส้นน่ะ มันบ่แล้วดอกกินอันนี้ยายไพ อืม ต้มเตี๋ยวไว้แล้ว ต้มเตี๋ยวไว้แล้วยายไพ รอให้ยายมาค่อยมากินนำกัน นี่ก็นึกอยาก อยากเป็นฝรั่ง แม่น โสดซั้น โสดนี่แหละจั่งได้เห็นหน้ากัน ช่วงหลังๆนี่ โอ้โฮ ผู้บ่าวบ่บินเลยยายไพเอ้ย ไม่บินเลย <chuckles> แม่น ๆ ๆ กินรองท้องไปก่อน กินพอได้อยู่ โดนแล้วยายไพไม่ได้ขึ้น จนเขาสิ ย้าน ย้านช่องปลิว ย้านชั่วโมงมันหาย ย้านช่องปลิวก็เลยคือต้องขึ้นก่อน ขึ้นจักหน่อย นี่เครื่องนี้เด้อยายไพอีก อีกเครื่องนี้เด้อ ไอ้สาวพิจิตรย้านช่องปลิว แล้วกว่าเราสิสร้างได้ เอาไว้เล่นกับหมู่ ไอ้นั่นก็บ่ได้ขึ้น บ่ได้ ไอ้คลิปยาวก็บ่ได้ลง ลงแต่คลิปช็อตกันไว้เกือบปีแล้ว แม่น แม่น มื้อนั้นก็คุยกับพี่สกล พี่สกลก็บอกว่า ไอ้ เดี๋ยวชั่วโมงมันสิหายเด้อ ฟ้าวเฮ็ด ก็เลยย้านชั่วโมงหาย สาวพิจิตรไอ้ส่งไอ้ช็อตอยู่ทุกอาทิตย์อยู่ แต่ส่งไอ้คลิปยาวบ่ลงเลย มาเกือบปีแล้ว แต่คลิปยาวบ่ลงเลยมาเกือบปีแล้ว แต่ว่า หลายเดือนแล้ว ลงไปกระจ๊อกกระแจ๊กมันบ่มีอิหยังเลย แล้วก็ แต่ว่าคลิปช็อต คลิปช็อตเนี่ยลงตลอด ลงทุก โอมา มาจากช่องยายสมใจสะใภ้เยอรมันนะครับ โอมา ไอ้ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อจ้ะ ทุกมื้อนี้ขาดแต่เดือนสองเดือนก็โดนละ เห็นพี่ไอ้สกลว่าอยู่มื้อนั้นคุยกับเลา เลาบอกว่าไอ้ชั่วโมงจะหายเด้อยายผึ้ง ว่าจั่งซี้ เดี๋ยวไอ้ช่องสิปลิว ก็เลยว่ามากระเตือนจักหน่อยยายไพ ของยายไพเด้อ อยู่ทุกช่องบ่ ดีว่าใส่ ยายสมใจสวัสดีจ้า อยู่ไสล่ะยายสมใจ เนาะโอมามาจากช่องยายสมใจสะใภ้เยอรมัน <laughs> ข่อยคนขยัน <laughs> ยายไพคนขยันแม่น เป็นจั่งใดช่วงนี้หนาวบ่ทางพู้นหนาวแรงบ่ทางเดนมาร์กนี่โอ้โฮ หนาวหนาวจนเข้ากระดูก แบบว่ามันไอ้อากาศมัน บ่ติดลบดอกอากาศมันอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งองศาสององศาแล้วลมมันมายายไพเอ้ย อืมยายไพเก่ง แต่สาวพิจิตรลงช็อตช็อตสั้นมาตลอดบ่เคยขาดอยู่ แต่มาขาดช่วงสองสองอาทิตย์นี้สองสามอาทิตย์นี้ สาวพิจิตรกะสอบได้แล้วได้ยายไพสอบไปฮักแพงสวัสดีจ้าฮักแพงเอ่อออฟริจ้าจ้าเอ๋พี่พึ่ง <laughs> สวัสดีค่ะถ้าถ้าสาวพิจิตรไอ้จำบ่ได้ก็อย่า อันนั้นเด้อ มาขึ้นช่วงนี้เพราะว่าอิหยังรู้บ่ไอ้ย้านช่องปลิวแล้วพอเราบ่ได้ลงโดน ได้แล้วชั่วโมงมันลด มันเหลือแค่ แค่เท่าใดลางเทื่อมันขึ้นมาแค่ร้อยกว่าชั่วโมงร้อยกว่าชั่วโมงย้านมันหายไปย้านมันหายไป เดี๋ยวไอ้พี่พึ่งใส่กุญแจให้เด้อจ๊ะเอ๋นะไอ้ ใส่พลาสปูเอ่อ time out night school นะ also dance นะ go to canal ดิว คือมันกดไปกดบันไดเนาะมื้อนั้นก็กดผิด ไอ้ Practice time out แพลปู time out มื้อนั้นก็ไปกดผิดไปกดคุณหมอออกไปต้องชั่วโมงหนึ่ง อืมเดี๋ยวกดไอ้ มันแม่นบ่ ย้านไปกดผิดเดี๋ยวรอก่อน ผู้ใดก็มีหลายๆช่องเขาก็สิรู้ๆกันอยู่เนาะรู้ๆกันอยู่ช่วงนี้มันไอ้นั่น เพิ่นชื่อกาบ่รู้จัก <laughs> น้องกาเหรอ สาวกาเหรอจ๊ะ เราผ่านแล้ว อ๋อ ลดลงเป็นอะไร ไม่ไม่กลัวมันลดเพราะว่าเราไม่ลงเลยถ้าเราไม่ลงเลยมันก็ มันชั่วโมงมันจะลดนะคะชั่วโมงมันจะลดพอมันลดแล้วช่องมันก็จะต้องมาไล่ไอ้นั่นชั่วโมงใหม่ แต่ว่าสาวพิจิตรยังไม่โดนยังไม่โดน สาวพิจิตรยังบ่โดนก็เลยย้านเห็นพี่ไอ้ พี่ไอ้ฮันโนเวอร์เราบอกมาบอกว่าไอ้ ไอ้พี่ฮันโนเวอร์พี่สกลแล้วบอกมาบอกว่าไอ้ ได้พึ่ง ถ้าบ่ลงเลยมันช่องมันสิปลิวได้ชั่วโมงมันจะหาย อืม ชั่วโมงหายต้องมาไล่ต่อ ก็เลยย้าน มาขึ้นเบิ่งขึ้นเทื่อละน้อยๆเอา ขึ้นพอแล้วก็ ช่วงนี้สมองตัน สมองตัน คลิปยาวก็คิดบ่ออกเลย เอ ไอ ก็แซงหน้าไปหมด คลิปบ้านๆของเราก็ถ้ามันบ่เจ๋งอีหลีก็บ่มีคนมาเบิ่ง ยี่สิบ ไอ้ยี่สิบวิวห้าสิบวิวบ่เป็นตา ต่อคลิปเป็นชั่วโมง ไปหาอัดคลิปอีก เขาก็เฮ็ดโพด เขาก็บ่ดันเราเลยเนาะ ชั่วโมงข้อยมีแค่ยี่สิบ ยี่สิบแปดชั่วโมงเอง อืม เราผ่านแล้ว ไปไสแล้วยายไพพอมีคนมาแล้วยายไพหายแล้ว มีคนมาคุยกับสาวพิจิตรยายไพหายไปแล้ว ขอบคุณยายไพเด้อ ขอบคุณยายไพมากนะที่แวะมาหา มามากินอย่างนี้เหมือนกัน มากินชีส กินชีสกับขนมปัง อาหารสิ้นคิดดอก น้ำหนักก็ขึ้นดีดี น้ำหนักก็ขึ้นแบบ อืม ถ้าเงินในกระเป๋าขึ้นเหมือนน้ำหนักนะรวยไปละ ค่อยขึ้นอยู่พี่พึ่ง อืม <laughs> อืม เดี๋ยวพี่เขียนพี่จดไว้ก่อนเด้อ พี่ย่านไอ้ไอ้นั่นเดี๋ยวก่อนพี่สิลืม เดี๋ยวไปเอาอันนั้นมาลงไว้ก่อนฮักแพง Official นะอืม เพราะว่าเดี๋ยวพี่ไปกดอันนี้เดี๋ยวไอ้อีหยังอีกล่ะ เดี๋ยวพี่ลองกดไอ้เบิ่งดูว่ามันสิขึ้น พี่ย้านพี่กดผิดว่าแม่นหยังดอก กดแพ็คหนึ่ง เทนฟอยซันมุยท่าอ้อ ที่ stand ซันมุยท่า standard มุยท่าอ๋อ emergency มุยท่าโอเคอ่ะพี่ใส่กุญแจ พี่ใส่กุญแจให้แล้วลองลองไอ้จดจำไหมพี่ค่อยขึ้นอยู่ อืมอือฮึพี่ใส่กุญแจแล้วลองไอ้ไอ้นั่นดู ลองคอมเมนต์มาอีกดูขึ้นบ่ผิด